สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่มีพลังบวกเยอะมากนะครับ แถมยังคุยสนุกด้วย แอดมินกำลังหมายถึงกัปตันพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวเล่นให้กับสโมสรราพิดบูคาเรสต์ลีกโรมาเนีย กับคำถามที่ว่าบอลเร็วของบัลแกเรียที่เล่นสโมสรเดียวกันกับกัปตันพู่อะไรยังไงนะครับ ชมพู่เองก็ตอบได้แบบน่ารักมากๆนะครับ ทั้งคู่สนิทแล้วก็ enjoy กันมากเลยทีเดียวอ่ะไปฟังกัปตันพู่พูดเองดีกว่านะครับ
โอ๊ยจริงน่ารัก
หรือว่าเขา น่ารักฮะ
จะบอกให้ว่านางน่ารักมาก นางน่ารักกับพี่มากๆ นางแบบเป็นอย่างไงคือนางน่ารัก คือการที่เขาเป็นแบบนั้นน่ะเขาสนิทกับเรา เขาทำกับเราได้ เขาไม่กลัวเราจะรู้สึกอะไร เพราะเรารู้จักกัน พอเรารู้จักกันคือมันเร็วมากพี่กับนัสซี่คือมันเร็วมาก มันเร็วมากในการที่แบบ ฉันรู้เธอ เธอรู้ฉัน เธอ เฮ้ย แบบอย่างเงี้ย คือเหมือนกับ
อืม
ถ้าพูดเปรียบเสมือนเพื่อนคนไทยอ่ะก็เหมือนเพื่อนสนิทกันแล้วแบบว่าพี่ก็เข้าใจเลยบอกว่าเออได้หมดอะไรได้หมดชนะได้หมด เพราะว่าฉันต้องปรับไม่ใช่เธอปรับเธอไม่ต้องปรับให้ฉันปรับเองมันจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าพี่ปรับเองพี่ปรับเองอะไรเงี้ยพี่บอกพี่ปรับเองพี่ปรับเองอยู่ได้บอกไงแบบ
อืมครับ
request มาเลยบอกมาเลยอ่ะรับได้อ่ะโอเคอะไรเงี้ยถึงมันจะซีเรียสก็ตามพี่ก็บอกตั้งแต่แรกว่าไม่มีอะไรแต่ว่าอ่านถ้าน้องถามก็แบบอธิบายฟังว่าไม่มีอะไรค่ะสนิทกันสนิทกันทุกคนนั่นแหละเขาก็ช่วยเราเราก็ช่วยเขาอะไรเงี้ยมันคือทีมไงไม่งั้นทีมมันจะดีขึ้นขนาดนี้หรอถ้าไม่ช่วยกันเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบ
อืม อืม
win-win กันทั้งสองฝ่ายบ้าเลย
ยังไงก็ติดตามผลงานของกัปตันพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ได้ในลีกโรมาเนียนะครับสโมสรราพิดบูคาเรสต์ สำหรับคลิปนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ